สวัสดีครับพบกับ javathailand.com นะครับ วิดีโอนี้เราจะมาดึงข้อมูลนะครับใส่ใน ตัวค่าปรับเพิ่มเติมตรงนี้นะครับรายการค่าปรับ เดี๋ยวผมตั้งชื่อ table นี้ไว้นะครับ ตั้งชื่อ table add price นะครับ ใส่ชื่อไว้ละ table add price ก็จะมีอยู่ 4 คอลัมน์นะครับตามนี้ ทีนี้เรามาคลิกขวานะครับ คลิกขวาที่ตัวหน้าจอหลักก็คือ internal frame เลือก add event handler เป็น internal frame นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ internal frame opened เราจะดึงข้อมูลมาใส่ในตารางนี้นะครับ ผมจะไปเรียก method bind data นะครับ method นี้ยังไม่ได้สร้าง เพราะฉะนั้นก็คลิก ที่เหลืองๆด้านซ้ายนะครับ เพื่อสร้าง method เลือกอันที่ 2 create method bind data ดับเบิลคลิกนะครับ ตัว Eclipse ก็จะเขียน method ให้เรา แล้วก็ลุยของเราไป run โค้ดเลยนะครับ run โค้ดไป print stack นะครับ ผมก็โอเคแหละ ผม print stack เอา error ออกมาดูก็แค่นั้นนะครับ ไม่ทำอะไร ในส่วนตรงนี้ก็ดึงข้อมูลมา select ครับ ทั้งหมดจากเราไปดูนะครับตารางชื่อว่า add price tb add price string ครับ โอเค จากนั้นไปสร้าง connection นะครับ ไปด้านบน สร้าง connection แล้วก็ default table model default table model add price นะครับ ทำการ import connection เข้ามา คลิกที่เหลืองๆตรงนี้ เลือก import connection java.sql ครับ เอาละเสร็จแล้วลงมาด้านล่างนิดนึง มาที่ตรงนี้ ทำการผูกโมเดลนะครับ Get model โอเค เรียบร้อยนะครับ step ก็ 1 clear record ก่อน Total row เท่ากับ table get row count -1 แล้ววน loop มากกว่า-1ให้ default remove row ลบออกเรื่อยๆ สเต็ปต่อมาก็ add row นะครับ con.create statement execute row เท่ากับ 0 import result set แล้วกดที่เหลืองๆด้านซ้าย เลือกอันแรกนะครับ import เข้ามาก็วนลูปไป Table add price set model new row ครับ add row คอลัมน์แรกนะครับ เราจะใส่ id ลงไป คอลัมน์แรกก็คือ id ตัวนี้ row นะครับ คอลัมน์แรกก็คือลำดับที่ 0 เสร็จละ จากนั้นตามด้วย add price name อันที่ 1 โอเค สุดท้ายก็ add price remark อันที่ 2 แล้วก็บวก row ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เอาละเรียบร้อยละ ทำการทดสอบ อันไหนวะ อันนี้มั้ง โอเค นะครับ debugging error express protocol the remote debug โอ้ ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่ได้ debug ไม่ได้กด debug นี่ เกี่ยวนะครับ ออกจากห้องพัก by data บรรทัดที่ 129 ทำไม error วะ Null pointer exception แสดงว่า con เท่ากับ new db db.get connection เป็น static เพราะฉะนั้นเรียกได้เลย เป็น db.get connection โอเค ไม่รู้ Eclipse ผมเป็นอะไรนะครับ ขอปิดใหม่ เปิดใหม่ ไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวดมยาดมก่อน สดชื่น ดมยาดมนะครับ ผมก็ทดสอบเลย ออกจากห้องพัก มาละ รายการ เดี๋ยว error ฮะ Remote debug ไม่ match กันกับ Expect Protocol Version โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนาะ add price remark ไม่มี ไม่มีจริงๆด้วย add price qty ปรับใหม่นะครับ add price qty ไม่ match กันกับโปรโตคอลเวอร์ชันนี้อะไรเนาะ ปิด wireless กันดีกว่า ปิด wireless เกี่ยวไหมก็ไม่รู้นะครับ ผมปิดดีกว่า ลอง run ดูอีกครั้ง UI index นะครับ คลิกขวา run อะไรเนี่ย Did not match incompatible debugger version Run as Java application โอเคมาละนะครับ ถูกต้อง ต่อไปเดี๋ยวเราค่อยมาใส่เรื่องจำนวนค่าปรับนะครับ ใส่จำนวนแล้วก็คำนวณเป็นเงินค่าปรับพร้อมกับค่าที่พักว่ากี่วัน